ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ยามนี้เฉินเซี่ยงพยายามตั้งสติและไตร่ตรองว่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างไร โอกาส ท่านคิดว่าข้าจะมีศักยภาพมากพออย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงถาม ไม่รู้สิ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว ปัจจุบันข้าไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งเทวะแห่งขุนเขาหมื่นจักรวาลคงไม่ต้องพูดถึงเจ้าเทวะเสียด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มบอกตามตรงข้าไม่มั่นใจว่าตนเองจะสามารถทำอะไรได้ แม้เจ้าจะไม่มั่นใจแต่เจ้าก็ตัดสินใจเข้ามาเผชิญหน้ากับข้า เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวความกล้าหาญของเจ้าทำให้ข้ารู้สึกประทับใจ ดังนั้นข้าจะยังไม่ฆ่าเจ้าและจะให้โอกาสเจ้าได้พัฒนาความแข็งแกร่งข้าอยากรู้ว่าเจ้าจะพัฒนาได้แค่ไหน ท่านจะให้โอกาสข้าเพียงเพราะต้องการรู้ว่าข้าจะพัฒนาความแข็งแกร่งได้อีกแค่ไหนอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถาม ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งและนั่นคือเจ้าเป็นเหมือนกับข้าเป็นเรื่องยากที่จะได้พบเจอกับบุคคลที่เหมือนตัวเอง เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวแล้วจึงถอนหายใจแม้ข้าจะยินดีที่ได้พบกับคนที่เหมือนตัวเองแต่ท้ายที่สุดข้าก็จำเป็นต้องกำจัดเจ้านภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนเป็นอย่างไรหรือ ข้าได้ยินชื่อนี้มาหลายครั้งแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่ เฉินเซี่ยงกล่าวคิดว่าท่านสมควรรู้ถึงสถานการณ์ของที่นั่น ข้าไม่รู้สถานการณ์ของนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนหรอก เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวด้วยรอยยิ้มแต่ผู้คนจากนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนสามารถมาที่นี่ได้ นภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนถือเป็นมหาจักรวาลที่แข็งแกร่งที่สุดหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้าเคยคิดว่าทะเลเทพจักรวาลเป็นมหาจักรวาลที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ท้ายที่สุดข้าก็พบว่าตนเองคิดผิดอย่างถนัด เจ้าสมควรใช้ชีวิตมาเนิ่นนานแล้วเจ้าเคยคิดว่าตนเองเข้าใกล้จุดสูงสุดบ้างหรือไม่ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวถามด้วยรอยยิ้มเราต่างก็เป็นเหมือนกันมีหลายครั้งที่ข้าคิดว่าตนเองมาถึงจุดสูงสุดเฮ่ออ นั่นสินะไม่ว่าอย่างไรก็จะมีศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าปรากฏขึ้นอยู่เสมอ เฉินเซี่ยงพยักหน้าและถอนหายใจเพียงมองย้อนไปมันก็ทำให้ข้ารู้สึกเหนื่อยเทพเจ้าหมื่นจักรวาลท่านได้คาดการถึงจุดจบของตนเองบ้างหรือไม่ เขาถามเช่นนั้นก็เพราะไม่สามารถคาดการถึงจุดจบของตนได้ ข้าไม่สามารถคาดการได้บางทีมันอาจเป็นวังวนไร้ที่สิ้นสุดขณะที่พวกเราต้องดิ้นรนเรื่อยไป เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวสำหรับหลายคนที่คิดว่าตนเองมาถึงจุดสิ้นสุดก็ควรเป็นเพราะหมดหวังในการทะลวงระดับเสียมากกว่า ว่าแต่แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มาจากไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามมันมาจากนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนใช่หรือไม่ จะพูดว่ามันมาจากนภาศักดิ์สิทธิ์อี้เทียนก็ไม่ผิด แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วร้ายทั้งหมดทั้งมวล เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวในอดีตอำนาจพลังรังสรรค์รุกล้ำเข้าสู่วัฏจักรของข้ามันต้องการครอบงำวัฏจักรของข้ารวมไปถึงตัวข้าแต่ข้าต่อต้านมันด้วยการแยกสติวิญญาณและฉีดเข้าไปในอำนาจพลังรังสรรค์ใช่แล้วนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้อำนาจพลังรังสรรค์ปนเปื้อน ข้าเคยสกัดกลั่นเพื่อชำระล้างอำนาจพลังรังสรรค์และเมื่อไปถึงระดับหนึ่งอำนาจพลังรังสรรค์ที่ได้รับก็หายไปจากดินแดนบูเทียนเฉินเซี่ยงกล่าวอำนาจพลังรังสรรค์ในเงื่อนไขนั้นก็คืออำนาจพลังรังสรรค์ดั้งเดิมใช่หรือไม่ ใช่นั่นคืออำนาจพลังรังสรรค์ดั้งเดิมและเก่าแก่ที่สุดแน่ละว่ามันปราศจากสติวิญญาณของข้า อืมมพลังต้นกำเนิดรังสรรค์เจ้าเรียกมันแบบนี้สินะ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลหัวเราะเฉินเซี่ยงเจ้ากำลังได้รับอิทธิพลของจากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เจ้าอาจไม่รู้ว่าสิ่งนี้มีสติวิญญาณและการที่เจ้าเรียกมันแบบนั้นก็เป็นเพราะเจ้าถูกแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ชี้นำโดยไม่รู้ตัว เฉินเซี่ยงตกใจอย่างลับๆเพราะดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องจริง เจ้าอาจเสียรู้ให้กับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวต่อไปแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์พยายามทำให้เจ้าตายใจมันแสร้งทำเหมือนไม่มีพิษภัยเพื่อที่เจ้าจะได้เป็นหนึ่งในตัวหมากของมัน ที่ท่านพูดเป็นความจริงหรือ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถามแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ถูกท่านยับยั้งเอาไว้เป็นเวลานานแล้วและการที่ท่านแย่งชิงสายสัมพันธ์วัฏจักรของผู้อื่นก็เป็นเพราะใช้มันผนึกแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ ที่ข้าแย่งชิงสายสัมพันธ์วัฏจักรของผู้อื่นก็เป็นเพราะข้ากังวลถึงภัยคุกคามมันไม่ได้เป็นไปเพื่อการสยบหรือยับยั้งแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์แต่อย่างใด เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวแล้วจึงหัวเราะเฉินเซี่ยงดูเหมือนเจ้าจะหลงกลแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ไปเต็มๆแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์กำลังล่อลวงเจ้าอยู่และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงรู้อะไรหลายอย่างหลังจากได้สัมผัสกับพลังต้นกำเนิดรังสรรค์ เฉินเซี่ยงถึงกับใจหล่นคำพูดของเทพเจ้าหมื่นจักรวาลทำให้เขาสับสนเป็นอย่างมากซึ่งเขาไม่รู้ว่าจะเชื่อในคำพูดของเทพเจ้าหมื่นจักรวาลได้หรือไม่ เมื่อเห็นเฉินเซี่ยงนิ่งเงียบเทพเจ้าหมื่นจักรวาลก็กล่าวด้วยรอยยิ้มว่าข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่เจ้ากำลังคิดว่าควรเชื่อใครดีระหว่างข้ากับแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ ใช่ข้ากำลังคิดแบบนั้น เฉินเซี่ยงพยักหน้า ในอดีตข้าเองก็เคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกับเจ้าเทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว ท่านตกอยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถามขณะที่มองดูดวงกมลแสงสีทองขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่ ในอดีตข้าแย่งชิงแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์มาจากวัฏจักรที่ทรงพลัง เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวยามนั้นข้าคิดว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เป็นแหล่งพลังงานที่บริสุทธิ์แต่มาภายหลังสติวิญญาณแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์พยายามกลืนกินตัวตนของข้าแต่โชคดีที่ข้าสามารถยับยั้งมันได้ หากแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ดำเนินการกลืนกินตัวตนของเจ้าเจ้าจะไม่สามารถยับยั้งมันได้อย่างแน่นอน เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวข้าไม่ได้ดูถูกเจ้าแต่ข้ากล่าวเช่นนั้นก็เพราะแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ภายใต้การยับยั้งของข้าได้มีการพัฒนาความแข็งแกร่งอยู่ตลอดเวลาซึ่งเจ้ากับวัฏจักรท้าพิภพจะไม่สามารถต่อต้านมันได้เลย แม้เฉินเซี่ยงจะไม่รู้ว่าเชื่อถือเทพเจ้าหมื่นจักรวาลได้หรือไม่แต่เขาก็ฟังหูไว้หู หากเทพเจ้าหมื่นจักรวาลไม่ได้โกหกการปลดปล่อยแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เพื่อให้มันย้ายไปที่วัฏจักรท้าพิภพก็จะถือเป็นการชักศึกเข้าบ้านอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ถ้าเขาไม่เชื่อเทพเจ้าหมื่นจักรวาลเขาจะต้องปลดปล่อยแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์เพื่อที่วัฏจักรท้าพิภพจะได้พัฒนาความแข็งแกร่งเพื่อเอาชนะวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลและเทพเจ้าหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงไม่สำคัญว่าเจ้าจะเชื่อถือข้าหรือไม่เพราะผลลัพธ์นั้นจะไม่แตกต่างนั่นก็คือวัฏจักรท้าพิภพจะมาถึงจุดจบ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว ดูเหมือนการมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ของข้าจะไม่มีประโยชน์อันใด เฉินเซี่ยงถอนหายใจเขารู้สึกว่าตนเองไม่มีโอกาสเอาชนะเทพเจ้าหมื่นจักรวาลได้เลย เนื่องจากอีกฝ่ายมองเขาออกอย่างทะลุปรุโปร่ง มันไม่ได้ไร้ประโยชน์เพราะอย่างน้อยเจ้าก็ยังได้ตัดสินใจว่าจะต่อสู้หรือยอมจำนน เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว ดูเหมือนแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะชักนำให้ข้ามาที่นี่จริงๆเฉินเซี่ยงส่ายหัวและถอนหายใจ และเมื่อเจ้ามาที่นี่เจ้าก็จะไม่ได้กลับออกไป เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวด้วยรอยยิ้ม ไม่สิแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะต้องมีจุดประสงค์สำคัญในการชี้นำข้ามาที่นี่ เฉินเซี่ยงพลันขมวดคิ้วหรือว่าการต่อสู้ระหว่างข้ากับท่านจะทำให้แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์สบโอกาสหลบหนี เป็นไปไม่ได้ เพราะเจ้าอ่อนแอเกินไปด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าในปัจจุบันย่อมไม่อาจสร้างความกดดันแก่ข้าได้ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวเฉินเซี่ยงข้าไม่ได้ดูถูกความสามารถของเจ้าแต่ความแข็งแกร่งของข้ากับเจ้าห่างกันเกินไปจริงๆถ้าเช่นนั้นแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะชี้นำให้ข้ามาที่นี่เพื่ออะไร แหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ไม่ควรชี้นำให้ข้ามาพบจุดจบท่านไม่สงสัยในประเด็นนี้บ้างหรอกหรือ เฉินเซี่ยงกล่าว แน่นอนว่าข้าสงสัยแต่ข้าไม่อยากคิดเกี่ยวกับมันแล้วหลายปีที่ผ่านมาแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์ชักนำผู้มีสายสัมพันธ์วัฏจักรหลายคนให้มาที่นี่และทั้งหมดล้วนพบจุดจบอยู่ที่นี่ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวเฉินเซี่ยงข้าอนุญาตให้เจ้าเคลื่อนไหวก่อนมาดูกันว่าเจ้าสามารถทำอะไรได้บ้าง ข้าไม่มีความแข็งแกร่งมากพอจะทำอะไรท่านได้ เฉินเซี่ยงหย่อนกายลงนั่งเชิญท่านลงมือเถอะ น่าสนใจช่างน่าสนใจจริงๆเทพเจ้าหมื่นจักรวาลหัวเราะเจ้ามาที่นี่เพื่อสายสัมพันธ์วัฏจักรเทียนมู่ไม่ใช่หรือเจ้าไม่อยากแย่งชิงมันกลับไปแล้วหรือ แน่นอนว่าข้าต้องการแย่งชิงมันกลับไปแต่ข้าคิดว่ามันไม่มีโอกาสทำสำเร็จ เฉินเซี่ยงกล่าวดีไม่ดีข้าอาจทำให้เจ้าของสายสัมพันธ์วัฏจักรเทียนมู่ต้องตกตายอย่างทรมาน ข้าจะให้ข้อเสนอแก่เจ้าข้าจะคืนสายสัมพันธ์วัฏจักรเทียนมู่ให้พร้อมกับปล่อยเจ้าและนางกลับไปแต่ก่อนอื่นเจ้าจะต้องแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าได้พยายามต่อสู้กับข้าอย่างเต็มที่แล้วและเจ้าจะต้องแสดงให้ข้ารับรู้ถึงความหมายในการมีชีวิตอยู่ของเจ้า เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว ข้าไม่เชื่อใจท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวเว้นแต่ว่าท่านจะมอบสายสัมพันธ์วัฏจักรเทียนมู่มาก่อน เฉินเซี่ยงต้องการได้รับสายสัมพันธ์วัฏจักรของชัยเหลียนมาก่อนและหลังจากนั้นเขาจะหาหนทางส่งชัยเหลียนหลบหนีออกจากที่นี่โดยไม่สนว่าเทพเจ้าหมื่นจักรวาลจะปล่อยเขากับนางไปจริงหรือไม่ ย่อมได้ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวทันใดนั้นจึงปรากฏก้อนกลุ่มแสงขาวลอยออกมาจากแก่นแท้วัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงนำกระจกเทพหกวิถีออกมา โดยให้ชัยเหลียนช่วยยืนยันว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของสายสัมพันธ์วัฏจักรเทียนมู่จริงหรือไม่ ชัยเหลียนยืนยันกับเขาในทันทีและหลังจากนั้นนางก็ได้เหนี่ยวนำก้อนกลุ่มแสงขาวเข้าสู่กระจกเทพหกวิถีพร้อมทำการผสานเข้าสู่ร่างกาย ข้าจะให้โอกาสเจ้าเปิดฉากโจมตีข้าก่อน เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวแม้จะไม่ทำพันธสัญญาแต่ข้ารับรองว่าจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้ ข้าเชื่อท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยการที่ข้าเป็นเหมือนกับท่านท่านก็เลยอยากรู้ว่าข้าจะทำอย่างไรงั้นสินะ ทักษะจิตทิพย์ของเฉินเซี่ยงไม่สามารถตรวจสอบเทพเจ้าหมื่นจักรวาลได้ ใช่ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวหลักฐานพลังของเจ้าไม่สูงแต่เจ้าสามารถบัญญัติกฎแห่งการบ่มเพาะในวัฏจักรของเจ้าด้วยเรื่องนี้ถือว่าหายากมากและหากเป็นไปได้ข้าก็อยากรู้ว่าเจ้าทำมันได้อย่างไร ท่านสามารถรอได้หรือไม่ หากจะให้ข้าเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีข้าก็จำเป็นต้องเตรียมการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดและมันอาจต้องใช้เวลานาน เฉินเซี่ยงกล่าว ไม่ใช่ปัญหาข้ามีเวลาให้เจ้ามากมายนักร้อยปีหรือพันปีล้วนถือเป็นช่วงเวลาสั้นๆสำหรับข้า เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว เฉินเซี่ยงพยักหน้าแล้วจึงนำกระจกเทพหกวิถีออกมายามนี้เขาไม่ได้จะทำการบ่มเพาะพลังหากแต่คิดจะพูดคุยกับชัยเหลียนในเรื่องสำคัญ เหลียนเอ๋ยยามนี้เจ้าสามารถสัมผัสถึงสายสัมพันธ์วัฏจักรส่วนอื่นๆได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามก่อนหน้านี้เจ้าบอกว่ากลุ่มคณะของเมิ่งเอ๋อกำลังพยายามรวบรวมมัน ข้าอยากรู้ว่าพวกนางมีความคืบหน้าหรือไม่อย่างไร เฉินเซี่ยงต้องการรับรู้สถานการณ์ของหลิวเมิ่งเอ๋อและคนอื่นๆเนื่องจากพวกนางอยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ พวกนางได้รับสายสัมพันธ์วัฏจักรส่วนอื่นๆของข้าแล้วและปัจจุบันพวกนางอยู่ที่เมืองเฉินเย่า ชัยเหลียนกล่าวข้าสามารถติดต่อกับร่างแยกในกลุ่มของพวกนางได้เร็วขึ้น และยามนี้ข้ากำลังทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานการณ์ทางฝั่งนั้นอยู่ พวกนางอยู่ในเมืองเฉินเย่าอย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจถามพวกนางเกี่ยวกับสถานการณ์ของเมืองเฉินเย่าจริงสิข้าต้องการรู้ว่าพฤกษามังกรต้นกำเนิดมีการพัฒนาเป็นอย่างไรในปัจจุบัน เมืองเฉินเย่ามีสถานการณ์ที่มั่นคงมากเนื่องจากการปกครองของสื่อเหลียนส่วนพฤกษามังกรต้นกำเนิดก็ได้หยั่งรากไปทั่วทั้งอาณาเขตตะวันออกเร้นลับ ชัยเหลียนกล่าวสื่อเหลียนบอกแผนการเดิมของเจ้าให้ข้าฟังแล้ว เจ้ายังต้องการย้ายทวีปตะวันออกเร้นลับไปที่วัฏจักรท้าพิภพอยู่หรือไม่ แน่นอน เฉินเซี่ยงพยักหน้าว่าแต่พี่สาวสื่อเหลียนเตรียมการถึงไหนแล้ว นางบอกว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว ชัยเหลียนกล่าวทางฝั่งของพวกนางสามารถใช้พลังสายสัมพันธ์วัฏจักรของข้าและดวงชะตาเทียนมู่ทำการแยกทวีปตะวันออกเร้นลับออกจากแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ได้ทันที วิเศษมากบอกพวกนางให้ดำเนินการได้เลย เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างตื่นเต้นหลังจากพวกนางเริ่มดำเนินการแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่สมควรมีความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็นั่งหลับตาและเฝ้ารออย่างอดทน ไม่กี่วันต่อมาเทพเจ้าหมื่นจักรวาลก็กล่าวขึ้นว่าเฉินเซี่ยงทวีปตะวันออกเร้นลับกำลังแยกตัวจากแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่นี่เป็นแผนการของเจ้าหรือไม่ ใช่ใช่ท่านจะหยุดมันหรือไม่ เฉินเซี่ยงถาม แน่นอนว่าไม่ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่มีเหตุผลที่ข้าจะหยุดมันที่สำคัญมันถือเป็นการเตรียมพร้อมของเจ้าและข้าอนุญาตให้เจ้าทำได้ทุกอย่างที่ถือเป็นการเตรียมพร้อม การย้ายไปยังวัฏจักรท้าพิภพของทวีปตะวันออกเร้นลับไม่ถือเป็นความสูญเสียสำหรับข้าเพราะท้ายที่สุดวัฏจักรท้าพิภพจะต้องถูกข้ากลืนกิน เทพเจ้าหมื่นจักรวาลหัวเราะชอบใจ ยามนี้ทวีปตะวันออกเร้นลับแยกตัวจากแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่โดยสมบูรณ์แล้วและมันกำลังเคลื่อนที่ไปยังวัฏจักรท้าพิภพ ในระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงได้นัดแนะบางอย่างกับน้องสาวเสี่ยวจิงและทันใดนั้นจึงมีพลังมิติผันผวนอย่างบ้าคลั่ง นี่เป็นการปะทุพลังจากดวงแก้วชะตามิติระดับสูง เจ้าจะหนีอย่างนั้นหรือ ไม่สิมันดูไม่เหมือนการหลบหนี เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวเจ้ากำลังเสริมพลังให้ทวีปตะวันออกเร้นลับอย่างนั้นสินะเจ้าสามารถกระตุ้นพลังมิติได้รุนแรงจนน่าเหลือเชื่อ ดูเหมือนท่านจะรู้ทันข้าไปเสียทุกอย่าง เฉินเซี่ยงถอนหายใจถ้าพวกเราไม่ต้องฆ่าสู้กันเองก็คงจะดีข้าคิดว่าพวกเราจะเป็นมิตรสหายที่เข้ากันได้ดีมาก จะไม่มีวันนั้นอย่างแน่นอนเพราะแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์จะไม่ยอมให้พวกเราอยู่กันอย่างสมานฉันท์ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าววัฏจักรท้าพิภพของเจ้าก็มีอำนาจพลังแทรกซึมเข้าไปนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมวัฏจักรท้าพิภพถึงขยายตัวอย่างไม่รู้จบ จะเกิดอะไรขึ้นหากข้าขจัดอำนาจพลังรังสรรค์ทั้งหมดในวัฏจักรท้าพิภพ เฉินเซี่ยงกล่าวถามถ้าเกิดวัฏจักรท้าพิภพหยุดการขยายตัวมันก็ควรไม่เป็นภัยคุกคามต่อท่าน เจ้าไม่สามารถขจัดอำนาจพลังรังสรรค์ได้ทุกสรรพสิ่งล้วนพึ่งพาอำนาจพลังรังสรรค์แม้มันจะเป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้ายแต่ทุกสรรพสิ่งก็ยังต้องพึ่งพาอำนาจพลังรังสรรค์ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวเฉินเซี่ยงอย่าคิดว่าจะรับมืออำนาจพลังรังสรรค์ได้ง่ายๆในอดีตข้าเองก็ไร้เดียงสาเหมือนกับเจ้าในตอนนี้ หมายความว่าท่านเคยพยายามขจัดอำนาจพลังรังสรรค์ในวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาล เฉินเซี่ยงถาม ใช่การที่ข้าพยายามขจัดอำนาจพลังรังสรรค์เกือบส่งผลให้ขุนเขาหมื่นจักรวาลล่มสลาย เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวหากวัฏจักรใดสิ้นไร้อำนาจพลังรังสรรค์วัฏจักรนั้นจักต้องล่มสลาย ดูเหมือนระหว่างข้ากับท่านจะมีแค่คนเดียวที่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ เฉินเซี่ยงถอนหายใจยามนี้เขาสามารถสัมผัสถึงห้วงมิติแห่งวัฏจักรท้าพิภพผ่านทางกระจกเทพหกวิถีได้ ใช่และมันคือชะตากรรมของเราสองคน เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าว จริงสิท่านช่วยลบล้างคำสาปในร่างกายข้าได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงบังคับรอยยิ้มมันสมควรเป็นคำสาประดับต่ำสำหรับท่านไหนๆพวกเราจะต้องมาตัดสินชะตากรรมกันเองข้าก็อยากจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ก่อน ข้าไม่สามารถถ่ายถอนมันได้ทางเดียวที่จะลบล้างคำสาปนั้นก็คือการฆ่าเจ้า เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวแม้คำสาปล่างลิขิตจะเป็นคำสาประดับต่ำของนภาศักดิ์สิทธิ์อีเทียนแต่มันได้เชื่อมโยงกับอำนาจพลังรังสรรค์ใต้พิภพ และด้วยการที่เจ้าเป็นผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร จึงทำให้อำนาจพลังรังสรรค์ทำการเสริมพลังให้กับคำสาปอย่างลับๆเทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวเสริม เฉินเซี่ยงค่อนข้างประหลาดใจเขาไม่นึกเลยว่าคำสาปในร่างกายจะมีการเชื่อมโยงกับอำนาจพลังรังสรรค์อย่างลับๆซึ่งเขาไม่เคยรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ว่านั้นเลย เจ้ากำลังสับสนอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วอำนาจพลังรังสรรค์เป็นสิ่งที่เร้นลับและยากจะทำความเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นวัฏจักรท้าพิภพหรือวัฏจักรขุนเขาหมื่นจักรวาลก็ล้วนแล้วแต่มีกฎพลังลี้ลับอย่างอำนาจพลังรังสรรค์ซ่อนเร้นอยู่ กล่าวคืออำนาจพลังรังสรรค์สามารถบัญญัติกฎพลังและซ่อนอยู่ในวัฏจักรทั้งหลายได้อย่างนั้นหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ใช่ เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวปัจจุบันเจ้าก็ได้รู้แล้วว่าแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์สามารถบงการตัวเจ้าได้อย่างลับๆข้าไม่อยากเชื่อว่ามันจะทำแบบนั้นได้จริงๆเฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาไม่อยากเชื่อว่าความนึกคิดของตนจะถูกแหล่งอำนาจพลังรังสรรค์เข้าครอบงำจริงๆแหล่งอำนาจพลังรังสรรค์บงการความคิดของเจ้าและมันทำให้เจ้าเชื่อในสิ่งที่เจ้ากำลังคิด เทพเจ้าหมื่นจักรวาลกล่าวนี่คือแง่มุมที่น่ากลัวที่สุดของแหล่งกำเนิดอำนาจพลังรังสรรค์
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ